สวัสดีครับ จากเพจน้ำยาแอร์ ดอทคอม วันนี้เราจะมาบอก เจ็ด ข้อดีของการเลือกซื้อน้ำยาแอร์จากน้ำยาแอร์ ดอทคอม ข้อที่ หนึ่ง ไม่ต้องเทียบราคาหลายเจ้า น้ำยาแอร์ ดอทคอม เป็นศูนย์รวมของน้ำยาแอร์ที่มีคุณภาพ และราคาของหลาย ๆ ยี่ห้อมาไว้ในที่เดียวทั้งหมด ทำให้ประหยัดเวลาและมีความสะดวกรวดเร็วในการเลือกซื้อสินค้า ไม่ต้องไปหาเทียบราคาจากหลาย ๆ เจ้า ข้อที่ สอง ประหยัดเวลาในการซื้อน้ำยาแอร์ สามารถเลือกซื้อและสั่งซื้อน้ำยาแอร์ผ่านช่องทางออนไลน์ที่น้ำยาแอร์ ดอทคอม เตรียมไว้ให้ ไม่ต้องเสียเวลาในการโทรเทียบราคาหรือออกไปรับของเอง ข้อที่ สาม ได้น้ำยาแอร์ที่มีคุณภาพ น้ำยาแอร์ของเราทุกถังและทุกยี่ห้อ เป็นน้ำยาที่มีคุณภาพและมีเอกสารรับรองคุณภาพน้ำยาทุกตัว เพราะน้ำยาแอร์ ดอทคอม ได้คัดสรรเฉพาะน้ำยาแอร์คุณภาพไว้ให้แล้ว ข้อที่ สี่ น้ำหนักได้มาตรฐาน ถังน้ำยาแอร์ของน้ำยาแอร์ ดอทคอม จะมีการตรวจชั่งน้ำหนักทุกถัง ทุกยี่ห้อ ให้ได้ตามน้ำหนักมาตรฐานที่ระบุไว้ในกล่องบรรจุ ข้อที่ ห้า ถังน้ำยาและหัววาล์วอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ทางน้ำยาแอร์ ดอทคอม จะมี คิว ซี ทำการตรวจสอบหัววาล์วของถังน้ำยาแอร์ให้แล้ว ว่ามีสภาพที่สมบูรณ์ทุกถังก่อนส่งถึงลูกค้า ข้อที่ หก น้ำยาแอร์ ดอทคอม มีประสบการณ์ในด้านน้ำยาแอร์กว่า ยี่สิบ ปี เป็นที่ยอมรับและไว้วางใจในกลุ่มช่างที่มีคุณภาพและประสบการณ์มากมาย มีความรู้ในด้านน้ำยาแอร์และการแก้ไขปัญหาต่างๆ ข้อที่ เจ็ด สินค้าพร้อมส่งและจัดส่งรวดเร็ว สินค้าของน้ำยาแอร์ ดอทคอม พร้อมจัดส่งเพราะมีพื้นที่จัดเก็บน้ำยากว่า แปดร้อย ตารางเมตร และมีบริการจัดส่งที่รวดเร็วตามกำหนดจัดส่ง จากข้อมูลที่กล่าวมานี้ หากพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกลับมาได้ที่เพจน้ำยาแอร์ ดอทคอม ขอบคุณครับ